นี่พยุงครับ
ครับ
ประมาณ1 เมตร ไม้โคกขวดครับผม ถึงได้ไม้ป่า
ครับ
เป็น สักยางนา มะค่ามะฮอก
ครับมะค่ามะฮอกนี่
พยุง
ยุงมี
โอ้แบบศูนย์รวมเลยมีกันละพึกกันละประพฤกนี่ใส่รถได้ไหมครับ
ก็มีไซส์เล็กอยู่พี่
มีไซส์ที่แบบพอใส่รถได้เป็นล้อมต้นใหญ่หน่อยนึงนี่พอมีไหมครับ
เดี๋ยวผมไม่แน่ใจจะลองดู
อันนี้จำปีออกดอกแล้วนี่
ครับ
ไอ้ที่มันที่ว่าเขาทำพวงมาลัยอันนี้ไหมครับนี่
ใช่ใช่อันนี้นะครับ
ต้นละเท่าไหร่ครับ
ถ้าไซส์นี้อยู่200
อ๋อโอ้
แล้วก็มี150 101
รถจะไปใส่ได้ยังไงเนาะนี่อันนี้ใช่ไหมครับยางนา
อันนี้ยางนาครับ
ยางนาราคา
20เหมือนกัน
อ๋ออันนี้20 บาท
ครับ ถ้าเป็นกระพุกน่าจะมีนะพี่ อันนี้ประดู่ป่า
ก็
ครับ
นี่สัก
ครับ อันนี้กระพุก ไซส์เล็ก
อ๋อมีแต่ต้นเล็ก
ครับแล้วก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่อยู่ด้าน
อ๋อ อันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย
น่าจะใส่ได้ต้นหนึ่งอะพี่
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เป็น อินทนินตะแบกสะเหลา แล้วก็สาระ ปีบ
มีโพเล็กไหมครับ
โพก็มีนะ
มีไหมครับ
มีครับเมื่อกี้ที่เดินผ่านลืมชี้
ต้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ต้นมันจะเล็กกว่านี้หน่อยประมาณสูงขนาดนี้
อ๋ออยู่ที่ของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ จะได้อันนี้นะ
นี่มะค่าเดี๋ยวมาดูมะค่า อันนั้นเป็นมะฮอกกานี
มะฮอกกานี
ตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวมะค่าเข้าไปข้างใน
ครับ
ครับด้านนี้เลยครับ
โอ้พันไม้ แน่นหนาครับพี่น้อง
ครับอันนี้จะเป็นมะค่าหมก
โอ้ มะค่าราคา
ราคาเดียวกัน20 บาท
เดียวกันมะค่าโมงนะครับ
ใช่ครับ
อันนั้นประดูก็ประดูป่า
ไปดูป่า
ค่าโมง
ครับ
20
แคนาก็มีนะพี่ แคนา
มันสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ก็อยู่ประมาณสักไม่ขาด80อะครับ ครับ
อ๋อ
เฉลี่ยโดยเฉลี่ยนะแต่ถ้าเกิดว่าวัดบางตัวก็ถึงอยู่เมตร
มันจะใส่ไปได้ไงได้เท่าไหร่เนาะรถเก๋งนี่คิดว่าครับ
ฝาท้ายที่ ยังไม่มีของป่ะ
มี ส่วนหนึ่ง
มีช่วย ถ้าเรียงจริงก็ได้เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวผม ด้านหน้ามันเป็นสักกับอะไรนะครับ
เป็นสักกับยางนา
ที่ว่าอยู่ด้านโซนหน้าเลย
โซนหน้าเลยก็จะเป็น พยุง
อ๋อ
สักกับพยุงแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตะเคียนทองตะเคียนทองเอาไหม
ไหนครับ
ตะเคียนทองด้านนี้เลยครับ
อ๋อ มันเป็นไอ้ต้นเล็กใช่ไหมครับ
ได้ใช่ครับ
บุกป่าครับวันนี้
เนี่ยครับ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่เป็นตะเคียน เทียนทอง
เดี๋ยวผมเอาไอ้ต้นนี้ก่อนไปก่อน เอาไอ้ต้นอะไรนะที่บอกว่าต้นล้อมไอ้ต้นโพแล้วก็ต้นไอ้เมื่อกี้เนี่ย
แต่เรา
ต้น เอาไม้ล้อมใหญ่ไปก่อนเพราะน้ำมันยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ผมมาดูอยากได้ต้นใหญ่ไปก่อนให้มันรอดผมไปปลูกไว้
อ่าฮะได้ได้ ครับ
ไอ้ที่นา
โอ้
เลยอยากเอาต้นใหญ่เราจะไปเอาต้นสักสักหน่อย
ก็จะมีเนี่ยกะลาบะพฤกษ์
ต้นอะไรนะครับ
ได้อยู่
ใส่ได้ไหมครับต้นละเท่าไหร่ครับ
ใส่ได้อยู่ ถ้ากะลาบะพฤกษ์อยู่
ต้องตัดไหมนี่
ไม่ต้องตัดครับตัวนี้ น่าจะพอดีอ่ะยันจากเท้าคนนั่ง
ใช่ผมว่าจะใส่ด้านหน้าไป
ไปข้างหลัง ครับ
ต้นละเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวนะฮะ
สักทอง สูงเหลือเมตรครับ คงโดนน้ำ ครับวันนี้มาชม ตลาดไม้โคกกวดครับผม อยู่โคกกวดด้วยครับพี่น้องโคราชครับ เรา ลบขออนุญาต ลบ น้ำจักหน่อยครับบุกดงเมื่อกี้นี่ นี่ทุกอย่างครับผมต้นไม้ไม้ล้อม ครับ
อันนี้อยู่280เหมือนกันแล้ว
เอาสักสองสามต้น
สองสามต้น
มันจะ ต้องไปดูว่ามันใส่ว่าจะใส่ด้านหน้าเอาสองต้นก่อนครับ
ครับ
เพราะว่าผมอยากได้ต้นโพด้วย
อ๋อ
จะไปใส่หน้ารถอะใส่สามต้นใส่สามต้นได้ไหม
ถ้าจะมีได้ก็จะเป็นพยุงอ่ะพี่พยุงกับ
เออ พยุง
กะลาบะพฤกษ์
สักก็ไม่มีเนาะ
สักไม่มีพี่
พยุงสอง
พยุงสองกะลาบะพฤกษ์
สารพัดอันนี้สอง
สอง
ครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมดูให้ว่าตัวไหนมันพอจะเข้าได้
ไม่เน้นใหญ่ยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs> เน้น
นะฮะ เน้น
ใส่
เข้ารถได้
รถได้พอเลยไปปลูกไปในสวนก่อนครับ
อ่าฮะได้ได้
เดี๋ยวผมต้องถือช่วยไหมครับเนี่ยหรือ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมถือให้
เดี๋ยวผมรออยู่ด้านหน้าครับ
ได้ครับ
ครับ อันนี้ด้วยนะครับเนี่ย ที่มันออกดอกเนี่ยครับต้นละเท่าไหร่นะครับ
ได้ครับ พี่200ครับ
ครับครับเอาต้นที่มันมีดอกนี่ครับ
ได้ครับผม ถ้าพยุงจะอยู่350นะพี่
มันหน้าอะไรครับ
หน้านิ้วครับ
นิ้วหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับครับ ต้นโพมันหน้าเท่าไหร่ครับ
ต้นโพมันจะเป็น ก้ามันเลยพี่
อ๋อ มา ใส่ในรถไปก่อนครับ ครับผม มีฮอด สวนไม้เพีย มีฮอดเป็นซกมาหน่วยอิหยังครับนี่หลายแฮง เมื่อกี้สวนเมื่อกี้ก็งามครับแม่ไม้ป่าไม้ล้อมมีทุกอย่างแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มาเปิดร้าน ก็เลยต้องเอาอยู่นี่ก่อน นี่ต้นนี้นี่ อินทนิล
เนี่ยครับโพพี่
นะครับ โอ้ได้ครับได้
ก็สูงอยู่ครับ
สองต้น
ได้ครับ
ครับ พยุงมันถุงละเท่าไหร่ครับ
20 บาทพี่
ไอ้ที่มันใส่ถุงไว้นี่10ใช่ไหมครับ
ถุงละ 15 ต้น
15 เอาไปสองถุงก่อน
ได้ครับผม
เอานี้สอง
ได้ครับ
เอาไอ้สัก โอ้ ฝั่งนี้มีแต่ต้นใหญ่ๆครับ พยุงนี่ต้นละเท่าไหร่ครับ พยุงนี่ครับ
ไม่รู้ถ้าจะถามปากให้
ต้นอะไรครับเนี่ยใบ
นี่หรอครับ
ครับ
ไม่รู้นะ
อ๋อ
ป่าอยู่ในบ้านครับไปถาม
ครับ
แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ลุงมา2 ถุงแล้วพี่เนาะ
ครับผม มัน ต้องยกถุงใช่ไหมครับหรือต้องเลือกทีละต้นได้
ใช่ ต้องยกถุง
อ๋อ
<laughs> ครับ แต่ผมดูไอ้
ยกถุง
ส่วนโดยรวมแล้วมันใหญ่ๆให้พี่
ครับมีถุงที่มันมีอะไรรองได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมหาให้
รองด้านหลังเดี๋ยวผมจะเคลียร์หลังรถ
ได้ครับ
นี่ครับพยุง20ต้นใหญ่ ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ย
อันนี้350
ครับผมหน้านิ้ว
ครับ
1 350พยุง สองถุงสักเอาสัก
กี่ถุงนี่ครับ
เอา มันเป็นอันนี้เนาะ
เป็นถุงครับ
เอา20ก่อน
ได้
น่าจะได้ครับ
ได้ครับ
เราเลือกต้นสวยๆให้หน่อยนะครับ
ได้ครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมเลือกให้เดี๋ยวผมไปเอากระดาษมา
มี มหาชนกไหม
โอ้โห ม่วงหมดเลย
นะ
ครับ
แดงซื้อยาขนุนอะไรเนี่ยมีไหม
ขนุนแดงสุริยามี
ต้นละเท่าไหร่ครับ
ต้นละ80
มันเท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่
สูงนี่เดี๋ยวเอาให้ดูเลย แดง ยา ประมาณเนี่ยพี่
อ๋อ
นี่จะเป็นแดงสุริยา
แดงศรีริยาทองประเสริฐ
ทองประเสริฐก็มี
มีไหมครับ80เท่ากันไหมครับ
80เท่ากันพี่ แดงสุริยาใช้กี่ต้นพี่
เอาอย่างละ2ครับ
อย่างละสองเนาะ
ครับ เท่าไหร่นะครับ นี่ครับ อ๋อมีไม้ล้อมเพียบเลยครับผม สวนป่า เป็นบ่ทันได้เปิดครับฟังนี่ ผมมาเมืองต้นโพไว้ร้านนี้แต่ว่าเสียดายที่ว่า ไอ้ ผมบ่มีรถกระบะมาใส่ครับ800ต้นโพ สนใจมาได้เด้อครับเด้อ ราคาบ่แพง ไม้ล้อมไม้สวนไม้ป่าไม้ผล ผักสวนครัวมีหมดล่ะครับพี่น้อง สนใจนี่ผมเห็นสักผมมักเลยนี่งาม20 บาท สูงประมาณเข่าหนึ่งครับผม สักประมาณ30 เซน เดี๋ยวสิมาเอาหาเอาไม้ล้อมอยู่ ขออนุญาตเคลียร์ รถกันครับ ต้นโพ2ต้น จากนี้สั่งต้นโพ ไปยุ่ง ตกแต่งบ้านปลูกสวนปลูกใบไร่มีหมดครับทุกอย่างมีปุ๋ย มีฮอดปุ๋ยให้พร้อมครับผม จำปีออกดอกแล้วผมเอาไว้ต้นหนึ่ง นี่ครับซื้อร้านเพิ่นครับมาได้ครับเด้อ สนใจ พัดสอน 0867181255 ครับผม ไม้งามโคกวด อำเภอเมือง โคราชครับผม เอารถมาใส่เอาเลยเด้อครับเด้อราคาบ่แพงครับ รับประกันถือ ถ้าคนอยู่ใกล้ขนส่งได้มาเลยครับ สำหรับมื้อนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเอาต้นไม้เตรียมขึ้นรถกันครับผมสวัสดีครับ